ได้ฤกษ์งามยามดีที่ใฝ่หา รจนาจอมขวัญพลันเยื้องย่าง เดินตามติดชิดสนมกำนันนาง พลันหยุดร่างเหลือบแลชะแง้มอง เห็นเจ้าเงาะแสนกลคนขยัน หน้าขบขันพลันนางตั้งใจจ้อง กลับแลเห็นเป็นองค์ทรงสังทอง นางแลมองตกตะลึงซึ้งดวงใจ กามเทพปักสวงไม่หน่วงเหนียว ต่างเหลือบเหลียวรักแท้เกินแก้ไข รจนากล้าเสี่ยงพวงมาลัย แทนดวงใจให้สังไปในร่างเงาะ
ฮะเฮ้ยอะไรเนี่ย
ว้ายตายแล้ว ระวังนะ หายตัวหายตัว
เอา แล้วเปิดเถอะ
พระราชธิดา ตกที่ ดูสิ บ้าจริงๆด้วย
เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ลั่นไปทั่ว หอยพลิกกายปาฏิหาริย์สั่นละรัว เจ้าเด็กน้อยถอยตัวออกมาพลัน น้ำตาปริ่มหัวใจป่นคนทุกข์หนัก รักแสนรักโอ้ลูกน้อยเจ้าหอยสัง ต้องนิราศแรมเรียงจากเวียงวัง สุดกายนั่งทรงร่างนอนกลางดอนดิน ทุกข์จนเพ้อเผลอหลับไปกับลูก ใจพันผูกลูกจ๋าอย่าทวิน สงสารนางสะอื้นให้พอได้ยิน น้ำเนตรรินล้มร่างหลับ ไปกับกรรม
ฉันขอขอบคุณตากับยายที่ช่วยฉันกับลูกไว้
ลูกเหรอไหนล่ะ
นี่ไงจ๊ะ
ฮะ
ลูกฉัน
ไอ้หนู ก็นั่นน่ะมันหอยนะ
ไม่เคยทำก็ต้องทำกรรมเจ้าเอ๋ย ของไม่เคยเลยพิลึกนึกสงสาร จุดไฟเตาเป่าควันคลุ้มยุ่งอยู่นาน หน้าเปื้อนถ่านจนหมองคล้ำน้ำตาคลอ
เดินทวนเบรกทำไมเรา
มา โอ้ย
เดี๋ยวแม่กับตายายกลับมาจะได้กิน เดี๋ยวให้เรียบร้อย
ลูกแม่เป็นมนุษย์เหรอเนี่ย แม่ แม่เอาหอยของหนูอย่านะ นี่ ไม่ให้
เอามาแม่
อย่า แตกเลยนี่ แม่ทุบหอยของหนูแตกหมดแล้ว แล้วต่อไปเนี่ยหนูจะเอาหอยที่ไหนนอน
องค์พระมเหสีกระหม่อมได้รับคำสั่งให้มาประหาร พระอาโอรสพะยะค่ะ
ประหารลูกฉัน อย่านะ ลูกฉันไม่เคยทำอะไรให้ใครเดือดร้อน ลูกสั่งของแม่
แม่จ๋า
อย่านะ อย่า อย่าทำลูกฉันเลย
ฮะโอ้ยฟื้นแล้ว อย่าตกใจไปเลยลูกไม่มีใครเขาทำอะไรลูกหรอก
หนูจะไปหาแม่
เดี๋ยวจะไปหาแม่ที่ไหนกันจ๊ะแม่อยู่นี่ไงล่ะ
ไม่ใช่อ่ะแม่หนูอยู่กับยายตาเขาเอาหนูมาลอยแพ
โหลูกเอ้ย น่าสงสาร
สอนไม่เคยจำสักทีสินะ เอาดาบมา เลือกฟันอย่างนี้
เจ้าแม่เสด็จ
<laughs> ไงลูก
เสด็จแม่
พ่อสั่งลูกแม่เหนื่อยไหมจ๊ะลูก
เหนื่อยเจ้าแม่แต่พอเห็นหน้าแม่หายเหนื่อยไปปลิดทิ้งเลย
สังอยู่ไหน ง พระสัง
สังอยู่นะ
เอา
ภาษา
เห็นแล้ว
สังอยู่
ได้โปรดพระยาค่ะ
ทำไม
กล่าวเห็นรอยเท้าข้ามไปฝั่งโน้นพระยาค่ะ
ไปฝั่งโน้น
ข้ามน้ำไปเร็วข้ามน้ำไปเร็วเร็วเข้า
ก็ยากอยู่นะเพคะเรื่องจะมีคู่ขืนใจถ้าใจไม่สมัครน่ะ ก็มักทำเรื่องไม่พ้นข้อครหาขายหน้า ไหนๆเราก็ประกาศเลือกแล้วให้ประกาศใหม่อีกทีเมาไม่หมดทั้งเมืองไม่เลือกชั้นวรรณะจนมีผู้ดีไพร่ให้ลูกรจนาเลือกดูอีกที
ซ่อนครูดทองไว้ภายในร่างเงาะ เล่นหลอกล้อกับเด็กทั้งเล็กใหญ่ พูดไม่เป็นเร้นสำเนียงเพียงภายใน แกล้งบ้าใบ้ให้คนเห็นเป็นของขำ พวกเด็กๆติดใจได้เพื่อนเล่น ไม่วายเว้นวุ่นวายใจชื่นฉ่ำ ที่ริมหนองต้องมาหาประจำ ทั้งเช้าค่ำล่ำร้อ
เล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก อย่างนี้สิดีโชติช่วงชัชวาล มาเอาอยู่ เอ๋ยของพ่อคงมีปัญญาหาได้
มันจะยากอะไรกับการหาปลา เด็กโง่ๆชาวไร่ชาวนาก็มีปัญญาหาได้
อย่าว่าแต่ว่าเพียงปลาจำนวนร้อยเลยหากมีพระประสงค์ สักแสนสักล้านตัว ข้าพุทธเจ้าก็จะอาสาหามาถวายได้ไม่ยากพะยะค่ะ ดี เกณฑ์บ่าวไพร่ไปพร้อมทั้งเครื่องมือเครื่องใช้แม่เอาไว้ทำไม เป็นร้อยเป็นพัน
ประนด
แล้วสิ
ใจสั่น พระสังแกล้งแซงดุรู้ใจพลัน หกเขย
พวกเจ้าคลานเข้ามาเนี่ยจะมาสารภาพผิดอย่างนั้นเหรอ
คือ
อ้าว นั่นหอบเครื่องไม้เครื่องมือมาทำไมกันน่ะ
ขอกราบถวายบังคมทูลแทนที่พระองค์ทรงมีพระบัญชาให้หาปลาผัวข้าหาได้น้อยนักสัก200เห็นจะพอพ้นพระอาญากระมังเพคะ
หมายัตนาตัวมาตัวใหญ่ อะไรวะเนี่ย
เด็กพี่ โฟมปากก็ดูไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยนั่นหรือปลาที่ยกทัพไปจับมา